ก็ต้องบอกว่าเครื่องดื่มโปรไวต้าครับเป็นเครื่องดื่มครับที่นะครับให้การสนับสนุนครับการแข่งขันกีฬาซีเกมอย่างเป็นทางการนะครับส่วนความเคลื่อนไหวตอนนี้ครับก็ต้องมาคุยเรื่องดราม่านะครับจากเหตุการณ์นะครับที่เมื่อวานไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลครับหรือตามสถานที่ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยมีพี่น้องและก็กับบรรดาแฟน บอลนะครับแล้วก็แฟนเพจต่างๆนะครับก็ถาโถมครับในเรื่องของการจัดการแข่งขันโดยเฉพาะคู่ของสปป.ลาวกับเวียดนามครับในเรื่องของธงชาตินะครับหรือเพลงชาติไทยนะครับเพลงชาตินะครับของทางสปป.ลาวแล้วก็ทางเวียดนามครับไม่สามารถที่จะเปิดได้ครับทำให้มีนะครับพูดถึงกันเยอะพอสมควรซึ่งในเรื่องนี้ครับวันนี้เราได้เจอกับทางท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีนะครับคุณอรรถกรนะครับก็ได้ชี้แจงเหตุผลนะครับว่า มันมีทุกอย่างนะครับเราน้อมรับทุกอย่างนะครับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เพลงธงชาติที่ไม่ได้เปิดนะครับในคู่ของสปป.ลาวนะครับแล้วก็ คู่ของเวียดนามครับรวมถึง สิ่งต่างๆที่แฟนนะครับกีฬานะครับได้ติเตียนมาเราจะนำไปปรับปรุงนะครับซึ่งก็เชื่อว่าทางท่าน รัฐมนตรีนะครับท่านอรรถกรก็ดู <laughs> น่าจะหิวนะท่านบอกว่ายังไม่ได้ทานข้าวนะฮะเลยขอกินไข่ต้มก่อนนะครับ
น่า หิวมาก เออ เอ็นดูเลยดูเอ็นดูมาก
ก็แบบโอ้โหนะก็ต้องบอกว่าโอ้โหนี่ทำงานหนักนะฮะเพราะว่าท่านบอกว่านี่
ตั้งแต่เช้าอ่ะ
ข้าวกลางวันยังไม่ได้กินนี่มื้อเย็นละ5 โมงกว่าแล้ว
ใช่แสดงว่าเนี่ยลากมาตั้งแต่ตอนเที่ยง
นะครับ ใช่นะครับท่านบอกว่ายอมรับทุกอย่าง กับปัญหาที่เกิดขึ้นและเราจะแก้ไขทุกอย่างให้มันแล้วเสร็จและทำให้ดีที่สุดนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางท่านผู้ว่าการครับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีกันครับ
ทีมฟุตบอลชายไทยนะครับแล้วก็ทีม โปโลขี่ม้าด้วยนะครับที่เราชนะทั้งคู่นะครับแล้วก็เป็นชัยชนะที่ผมคิดว่าก็สร้างความประทับใจได้พอสมควรนะครับให้กับแฟนกีฬาชาวไทยนะครับในส่วนของเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ต้องดูในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราพร้อมเรียกว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องเก็บรายละเอียดแก้ไขเล็กน้อยอย่างเมื่อวานก็มีบทเรียนต่างๆหลายเรื่องนะครับที่มาเป็นข้อสังเกตจากพี่น้องสื่อมวลชนบ้างจากพี่น้องประชาชนบ้างเราก็พยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงนะแต่บางส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้องนะครับเราก็ต้องชี้แจงว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าการจัดต่างๆเนี่ยครับการกีฬาไม่ได้เป็นคนจัดคนเดียวนะฮะมี คณะกรรมการจัดการแข่งขันที่ร่วมกันพิจารณาต่างๆอย่างเป็นระบบนะครับและเราเป็นแค่ฝ่ายเลขานะแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในบางเรื่องนะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันแม้บางเรื่องจะไม่ได้เป็นผู้ที่ดำเนินการเองนะแต่เราเป็นผู้ที่มอบหมายให้กับสมาคมต่างๆดำเนินการถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรคณะกรรมการจัดการแข่งขันต้องรับผิดชอบนะและเราก็ได้แสดงความรับผิดชอบนะครับในการที่จะ ทำหนังสือเช่นเรื่องของฟุตบอลนะเราก็ทำหนังสือไปที่สมาคมฟุตบอลของประเทศลาวและของเวียดนามนะรวมถึง ทางโอลิมปิกของเวียดนามและลาวนะครับเป็นการกีฬาไม่ใช่การกีฬาแห่งประเทศไทยคณะกรรมการจัดการแข่งขันและสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะเราก็แสดงความเสียใจและจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะซึ่งก็ตอนนี้เราก็จะมีการตั้งวอร์รูมนะครับทำงานทุกเย็นนะหลังประมาณ6 โมงนะครับเราจะสรุปเรื่องของปัญหาต่างๆเรื่องของแนวทางแก้ไขนะครับแล้วก็จะทำ press release ออกมาให้พี่สื่อมวลชนได้เสนอข่าวนะครับได้แนวทางที่ถูกต้องอะไรต่างๆที่เราจะดำเนินการทุกวันนะครับก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป6 โมงเย็นครับ
ครับผมพูดถึงพิธีเปิดเตรียมการไงเพราะว่าครั้งนี้มันจะเป็นพิธีเปิดที่พิเศษ
ครับ ครับก็ เมื่อกี้นี้ก็ไปดูการซ้อมนะครับเราก็ใช้ นักศึกษานักเรียนนักศึกษานะครับ เกินกว่า500ชนิด ชีวิตนะฮะซึ่งก็
ชีวิตครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาที่ อยู่ในโหมดของอยู่ในเรื่องของการแสดงเรื่องของอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็มีความสามารถนะครับแล้วก็ผสมผสานกับเรื่องของธีมกีฬานะก็จะเน้นในเรื่องของการแสดงศักยภาพด้านกีฬาของประเทศไทยนะก็คงจะมีเดี๋ยวคงจะ ให้รอดูดีกว่านะไม่อยากบอกมากเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทำให้อรรถรสอะไรลดลงนะครับแต่ยืนยันว่าผมก็ไปดูของที่ประเทศอื่นๆนะครับในการเปิดการแข่งขันต่างๆเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับว่าของเราไม่แพ้ใครแน่
นะครับก็ต้องคอยดูครับโดยเฉพาะวันที่ 9 นะครับก็จะเป็นพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เชื่อว่าระบบ register สำหรับผู้คนหรือแฟนๆกีฬาที่ให้ระบุไว้ในเข้าร่วมงานพิธีเปิดนะครับซึ่งก็ คงจะต้องดูกระบวนการว่ามันเป็นอย่างไรเพราะว่าเราก็เห็นดูว่าทุกอย่างมันก็คงจะต้องทำให้สมบูรณ์ที่สุดอย่างที่ทางท่านผู้ว่าการบอกว่าเราได้บทเรียนมาแล้วก็พยายามที่จะนำบทเรียนทั้งหลายเนี่ยนะครับมาปรับปรุงแก้ไขนะครับและที่สำคัญก็จะมีการตั้งวอลลุ่มนะครับอย่างที่ท่านบอกก็คือทุกๆวันช่วงเวลา 6 นาฬิกา
ใช่ครับ สรุป
6 โมงเย็นเนี่ยก็จะมีการสรุปว่า ผลงานนักกีฬาไทยเป็นยังไงสิ่งใดที่มันมีตกข้อตกบกพร่องอีกไหมนะครับหรือต้องแก้ไขต้องทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่าทุกอย่างนะครับจะดำเนินการไปด้วยความนะครับ
อ่า ใช่ครับ
โปร่งใสแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จเพื่อประเทศชาตินั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมจิ๊ชชุตติ้งครับแล้วก็พี่ดำอนุชต้องลาท่านผู้ชมก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ